ไปค่ะ เราจะไปเก็บข้าวโพดกันค่ะวันนี้ ข้าวโพดแก่ละ เดี๋ยวไปดูซิว่า วันนี้ได้เยอะเปล่า เพราะว่าเราเก็บมา ครั้ง ครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วค่ะ อ่า อ่า ดูฝักสิอ๋อนี่เหลืองเหลืองเหลืองยายหยุดยายมาดูข้างหน้านี่ก่อน นี่แก่แล้วที่มาเหลืองเหลืองเนี้ย
เออเหลือแก่เลยเลยนั่นน่ะ
อ่า แก่แก่เกิน แก่เกิน
เอออย่างนั้นน่ะ มันก็เลย ไม่ได้เอาโต้มาเลย ยังไม่ได้มั้ยน้อยมั้ย อ้าวอ้าวป้าอย่าโยนดิ เนี่ยสองดอกทางโน้นน่ะหักได้
อ่า ผักข้าวโพดกันค่ะ
หนอนเอื้อหนอน
โน่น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 ข้างหลังอ่า อ่ามาอ๋อโอ้ นี่ขนาดแก่ๆนะหักแป๊บเดียวได้เข่งแล้ว
นู่นแห้ง
ยาย
เห็นป่ะ แห้งเนี่ยเออ หักเลยนี่ก็โคตรแห้งเลย เหลืองหมดแล้ว
เต็มเข่งแล้วครับ เต็มเข่งแล้วครับ พรุ่งนี้ฝานไปถวายพระต้องใช้ฝาน <laughs> คราวที่แล้วไม่ฝาน อ้าวดูดูดูแผนกแผนกแผนกเก็บข้าวโพดกัน เห็นเปล่าเนาะ
เห็นป้าก็โยน เนื้อดีดี
อืมนี่ขนาดผักเล็กจิ๋ว
เนื้อดีดี บีบดูแข็งปั๊บเนี่ยเนื้อ พี่โยนนะเก็บยังเก็บแล้วยัง
อ่า ไปท้ายรถกอล์ฟเลย โอเคโอ้ยเก่งเว้ยเก่งเว้ย นี่ครับคนเก่งครับ <laughs> ยกมือดิชูเออ อืม ไป วันนี้ไปหนึ่งเข่งก่อน
เนี่ยโยน
ไปเก็บวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะกลับไปต้มก่อน หลงจับรถดีๆนะ
จับแน่นๆนะเว้ยหลง ก่อนก่อนก่อน
เดี๋ยวสับต้มกันอย่างใหม่ๆสดๆเลยค่ะ อ่าพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวก็มาสับต่อ
นะ อ่ะ
อ่า โอ้ยังเหลืออีกเยอะแยะ
นี่ไงก็ลอง
ต้มไปกินเป็นอาหารบ่ายก่อน
เอาไปยัดไป
ไป ข้าวโพดมาแล้วจ้า ข้าวโพดออร์แกนิก ไม่ใส่อะไรทั้งนั้น ไม่ใส่ปุ๋ย ไม่ใส่สาร ไม่มียาฆ่า ไม่มีอะไรนะ ฆ่าหญ้าฆ่าเยอะอะไรไม่มีทั้งนั้น ปลอดสารทุกอย่าง มากินกัน ออร์แกนิกนะ ฝักสวยนะคะ
Only think that telling them at this point could only harm my chances of winning and not really help it.
อื ม หวาน นุ่มอร่อย
I can't believe we were on the same page.
<laughs> หวานเจี๊ยบ
What?